รถหลุดจำนำคืออะไร ทำไมเราไม่ควรซื้อมาใช้โดยเด็ดขาด ระวังเป็นโจรกันนะครับ วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถหลุดจำนำนะครับ รถหลุดจำนำนี่เป็นรถที่กันเลซิ่งไม่แนะนำให้เล่นทุกกรณีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆสมาชิกก็แล้วแต่นะครับ อย่าซื้อรถหลุดจำนำมาใช้โดยเด็ดขาด อันนี้คือคำเตือนเลยนะครับ หรือใครที่คิดจะซื้ออยู่ตอนนี้เปลี่ยนใจเลยนะครับ เปลี่ยนใจทันทีเลยนะครับ ห้ามซื้อมาใช้นะฮะ รถหลุดจำนำ กันเลซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านมาดูแล้วกันนะครับ ว่าทำไมนะฮะกันเลซิ่งถึงไม่อยากให้ซื้อรถหลุดจำนำหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับรถหลุดจำนำเลยนะครับ รถหลุดจำนำเนี่ยคือรถที่เจ้าของเดิมยังผ่อนอยู่นะครับ เจ้าของรถจริงๆก็คือไฟแนนซ์นั่นแหละครับยังผ่อนอยู่นะครับ แต่ทีนี้ไอ้คนที่เอามาผ่อนเขาผ่อนไม่ไหวนะครับเขาก็เลยหัวใสนะครับ อาจจะไปขายต่อให้พ่อค้าสายเทาพ่อค้าสายโจรอะไรก็แล้วแต่นะครับ รถก็เลยกลายเป็นขายไปนะครับเขาขายไปเสร็จปั๊บนะฮะ เอกสารอะไรก็แทบไม่มีนะฮะส่วนมากอาจจะมีแค่หน้าเล่มนะครับ อาจจะต่อทะเบียนได้บ้างนิดหน่อยๆนะครับ แต่สักระยะหนึ่งพอไฟแนนซ์ตามเจอนะครับ เอาหนีไฟแนนซ์ไปไฟแนนซ์ตามเจอเนี่ยยังไงก็โดนยึดกลับมาอยู่ดีนะครับรถหลุดจำนำเนี่ยผมว่าใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่ถือว่าโอ้โหอาจจะมีโอกาสแย่ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถคนเดิมนะฮะคนที่ผ่อนไม่ไหวนี่แหละครับคนแรกนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องเป็นหนี้เขาติดแบล็คลิสต์บูโรไปนะครับขายให้พ่อค้าถ้าใครอยากจะเป็นพ่อค้ารับซื้อรถหลุดจำนำอันนี้ก็ไม่ work นะครับคนที่เป็นพ่อค้านะครับหรือคนที่อยากทำธุรกิจรถหลุดจำนำรับซื้อค้าขายไปนะครับอันนี้การที่ก็บอกเลยนะครับว่าไม่ work แน่นอนนะครับกำไรก็ไม่เยอะแยะมากมายละครับหารถดีมาขายดีกว่านะครับส่วนพวกเรานะครับที่คิดว่าจะไปซื้อรถหลุดจำนำมาขับนะฮะยิ่งยิ่งแย่เลยนะครับเพราะเราไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรในตัวรถเลยนะครับขับไปได้แค่อย่างมากก็ปีนึงนะครับไฟแนนซ์ตามเจอเนี่ยเขายึดเราไปติดคดีด้วยนะครับเงินเราเสียไปไปเอาคืนกับใครไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมแนะนำว่าไปเช่ารถขับยังจะคุ้มกว่าซื้อรถหลุดจำนำไปนะครับอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้เพื่อนสมาชิกฟังก่อนแล้วกันนะครับหลายท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่ารถหลุดจำนำเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงไม่ควรซื้อนะครับมีตัวอย่างให้ดูไหมมีนะครับกาเลซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะกาเลซิ่งรู้จักอยู่นะครับก็คือเป็นญาติพี่น้องของกาเลซิ่งเลยนะครับเป็นคนใกล้ชิดเลยนะฮะซื้อรถหลุดจำนำมาในราคาไม่แพงด้วยนะครับรถราคาท้องตลาดที่ ห้าแสน ซื้อรถหลุดจำนำมาประมาณ สองแสน กว่าบาท สามแสน นะครับซื้อมาขับอ่ะก็ปกติทั่วไปแล้วครับก็คิดว่าขับตามบ้านนอกบ้านนานะครับอยู่ต่างอำเภออยู่อะไรเงี้ยตำรวจน่าจะไม่ตามนะครับขับไปได้ประมาณสักปีนึงนะครับที่ไหนได้นะฮะไฟแนนซ์เขาพาตำรวจมาตามเลยนะครับโอ้โหเป็นไปได้ไงก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้เขารู้ได้ไงนะแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องคืนรถเขาไปนะครับแล้วเราก็โดนคดีด้วยนะครับโอ้โหก็ต้องไปแก้ไขกันปวดหัวนะครับเงินก็เสียไปคดีก็โดนอีกรถก็ไม่ได้ขับนะครับถือว่าไม่ดีอย่างมากเลยนะครับแต่ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกแถมอันนี้ให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับรถหลุดจำนำเนี่ยถือว่าน่ากลัวนะครับบางเต็นท์นะครับที่เพิ่งออกข่าวไปเร็วๆนี้เลยนะครับ มีข่าวออกมาว่าทางด้านของรถทั้งเต็นท์นะครับเป็นรถหลุดจำนำทั้งหมดเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อนะฮะเดี๋ยวนี้คนเราไม่ได้กลัวกฎหมายนะครับแล้วหลายท่านอาจจะงงนะครับว่าจะซื้อมาทำไมครับรถหลุดจำนำมายืนหน้าเต็นท์นะครับกันซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเขาก็เตรียมที่จะเอามาขายนั่นแหละครับขายเพื่อสมาชิกแหละถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อนะเขาก็ขายนะครับรถหลุดจำนำนะครับแต่ถ้าเราซื้อไม่ไหวผ่อนได้ไหมนะครับเขาบอกเลยนะว่าผ่อนได้แต่ถามว่าผ่อนได้จริงเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เขาให้ผ่อนเพราะอะไรนะครับเพราะเขาอยากกินเงินจองเรานะครับคือหมายความว่านะฮะเขาอาจจะออกโปรถูกๆนะฮะรถถูกๆเลยนะครับเพื่อนสมาชิกเดินเข้าไปในเต็นท์เซ็นเอกสารเห็นว่ามันถูกนะฮะงวดก็ถูกเซ็นเอกสารนะเขาส่งไปแล้วทีนี้เขาไม่ได้ส่งไฟแนนซ์จริงนะครับเขาก็ติต่างว่าเขาส่งไฟแนนซ์คนนู้นคนนี้บ้างนะครับแล้วทำเรื่องว่าโอ้พี่ไม่ผ่านเอกสารพี่ไม่ได้นะครับคุณสมบัติพี่ไม่ได้นะครับนั่นเนี่ยฮะรถจำนำทะเบียนทั้งเต็นท์นะครับเพิ่งออกข่าวเร็วๆนี้เลยถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมของโจรยุคใหม่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันหลังกันที่จะมาเล่าให้ฟังเป็นรถประเภทอื่นอีกนะครับที่เราอาจจะไม่ควรซื้อมาใช้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะเอารถหลุดจำนำก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ